ที่สามารถที่จะเอามาเล่นตั้งแต่ฝึกหัดก็จนถึงระดับการแข่งขันเลย
มนตรีในวันนี้นะครับ ทางเทศบาลศรีราชานะครับนะครับเพราะว่าผมแอบไปทำบุญอยู่ตลอดเวลานะครับตอนโดยเฉพาะสามสี่เท่ามันสิบสองตารางใช่ไหมครับ ก็ก็น้อยกว่าท่านเรางบประมาณของเราก็อยู่ประมาณสักปีสามร้อยเจ็ดสิบล้านบาท ไม่ละครับคือคือผมตรงนั้นมีอะไรดีที่จะเอาพัฒนา ไปเอาตังค์จากที่ไหนมา จ่ายให้ผู้สูงอายุตั้งแต่ เราใช้เทคโนโลยีก็คือ ไลน์แอปพลิเคชันที่เราใช้ได้เป็นประจำ
แรกๆเขาเขามายังไงครับมาทำมาหากินอะไรยังไงครับ
ดูสกายวอล์กที่ผาตากเสื้อนะครับ เป็นแนวความคิดของท่านที่ได้ไปมีโอกาสไปที่จังหวัดหนองคาย และไปเอาสิ่งดีๆที่หนองคายมีเอามา
โครงการเมื่อไหร่ที่พอที่จะหาเงินได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการลงทุน เป็นงบ
ต้องกราบเรียน ท่านชัดชัย ทิมกระจ่าง นะครับท่านประธานคณะผู้บริหารคณะเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับที่
คำพูดแล้วนะครับดังนั้นผมถือว่าเดี๋ยวนี้นะครับในเรื่องของการการพัฒนาเนี่ย
ขออนุญาตนะครับหนึ่งสอง